หก แปด สิบ
แต่คือมันบ่ขึ้น
สอง เดี๋ยว สิบสอง
ให้ภูทองหมดเลย นับด้วย
สิบสี่ สิบหกครับ สิบแปด ยี่สิบครับผมคุณแม่ ผู้ท้องเอาหรออ่ะ
ภูทองครับ
ท้องเอาหรออ่ะ
ขอบคุณคุณแม่ก่อนเร็ว ภูทอง
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับคุณแม่ก่อน
บุคคลปล่อยกินไหมครับผมก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ก่อน
ครับเสียง เออ เออ
กราบขอบพระคุณคุณแม่เอมมี่เป็นอย่างสูงนะคะคุณแม่จ๋าที่เมตตา น้องนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะคุณแม่จ๋านะคะก็ขอให้บารมีช้างพลายนะคะบารมีเอ่อน้องภูทองนะคะแล้วก็พลายบิ๊กทูนะคะส่งกำลังใจนะคะให้คุณแม่หายนะคะคุณแม่จ๋านะคะ ก็ธุรกิจที่คุณแม่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะคุณแม่จ๋านะคะที่เมตตานะคะสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะคะ ลูกขวัญก็ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะคุณแม่นอกจากคำว่ากราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่จ๋าที่เมตตาน้องนะคะ ช่วยคนช่วยช้างนะคะคุณแม่จ๋านะคะ <laughs> นี่นะคะ <laughs> อะไร
นาน
อะไรมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า
เนี่ยมือท่องมือท่อง อืม
เลือกกินเองเลยนะคะคุณแม่
นี่
ดู เอาอีก
นี่
<laughs>
เอานี่แม่
เสียงเคี้ยวอ้อยอร่อยมากๆนะคะคุณแม่จ๋า ก็จะให้น้องกินหมดเลยนะคะคุณแม่จ๋าเพราะว่าพ่อพลายจะงดของหวานก่อนนะคะคุณแม่เพราะว่าใกล้จะหายตกมันแล้วนะคะคุณแม่จ๋านะคะลูกควานก็อยากทำงานกับเขานะคะคุณแม่ ก็เลยให้น้องทานได้ทานหมดเลยนะคะคุณแม่จ๋า
ขั้นเขียว อืม
<laughs> ดูท่ายืนกินนะคะ คุณแม่ลูกชายสุดท้องคุณแม่นะคะ คุณแม่จ๋า ลูกชายคนเล็กนะคะ
หวนมากเลย สวย อืม
ดูน้ำอ้อยเปียกเต็มเลยนะคะ คุณแม่ นี่นะมีแต่อ้อยนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ <laughs> เมื่อวานก็กินเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ก็ขับถ่ายปกตินะคะ คุณแม่
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหนคือประโยคมันนี่ พอได้กินแล้วพอได้กินแล้วประโยค กินแล้วประโยค อืม ใจ ใจ วาย เก็บเอาเองเลยเก็บเอาเองเลยพอทอปอนแล้ว งานที่ส่งมาได้แล้วบัดนี้ ฮะ พอบ่ป้อนได้ได้บัดนี้กินเองเลยเด้อ เว้ย
เฮ้ยอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า
เลือกอีกเลือกอีกเลือกอีก เลือกอีกหน่อยหน่อย
เลือกอ้อยเด้นั่น
หน่อยนี่ ขับเขียวด้วย นี่บอกไหนใหม่ข้างหลังอีกบ่นี่ ยิบเอาให้ได้วะยิบเองวะ
ป้อนเลยเตงป้อนป้อน
ยิบเองวะ ถ้าพี่บิ๊กไม่ตกมันนะ เอ้ยน้องปูทองคง คนละครึ่งกับพี่ คนละครึ่งกับพี่บิ๊กทูเลย เบิ่งพอปอนเอาโอ้ยเนาะ
ป้อนป้อนเตง
อันเนี้ย
เออหยิบยากเด้กะละมัง <laughs> ชอบแต่ท่ายืนกินนะคะ คุณแม่จ๋า
นานนาน อีกแล้วนะ อ่านี่ เอาไม่เอาถ้าไม่เอา พ่อเอาให้พี่บิ๊กนะ อ่ะ
อืม
ให้พี่บิ๊กชูเลยนะ
ถ้ากินเท่มากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า <laughs> ดู ยังไม่หมด <laughs>
มามัมก่อน กินได้กินกินเอง กูท้อง กินเมื่อก่อนค่อยเอาอีก บ่บ่หาย กินเมื่อก่อนค่อยเอาอีก เออ อ่ะ ค่อยๆเนี่ยดึง เนาะ กินก่อน กินให้เมื่อก่อนนะค่อยเอา เนาะ เอาเถอะเนาะ บุย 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 บุยมา มีกินมีความสุขแห่งเนาะ บ้า กินทองเอาลูกอ่ะ กินก่อนลูก นี่ ขยับกะละมังไม่ได้เลยคุณแม่ กินแล้วลูก
เอา <laughs> ยังมีการหยุดกินอีกนะคะ
ข้างนี้ ข้าง
<laughs> มีการหยุดกิน
เปลี่ยนหน่อยเอ้ยเปลี่ยนหน่อย นานตกเลยไอ้บ่น่ะไอ้บ่น่ะไอ้บ่พ่อบอกว่าอย่า กินคำเยอะอย่ากินคำโต เอา นั่น บอกก็บอกเอาเถอะนะ อืม
กินก่อน กินก่อนละ
อ่านี่ เอาไปดิครับพ่อพ่อน้ำปลาพี่บิ๊กเด้อ เอาบ่ พ่อพี่พี่บิ๊กได้ป่ะนี่
เอาเอาเอา
กินก่อน กินก่อน
กลัวไม่ได้ดิกลัวให้พี่บิ๊ก <laughs>
กินก่อน พอไปให้พี่บิ๊กไหน อืม พูดเรื่องอีก ฮะ อร่อย อืมก็หรอกเออเก็บเอา อุ้ย เก็บ อร่อย อร่อยมากเลย เปาะว่างเลยอยู่ ขออนุญาตวางนะครับผมคุณแม่ อืม บัง อืม ขออนุญาตคุณแม่วางครับผม เงาะละ
ได้หยิบง่ายๆนะคะคุณแม่จ๋า
ยืนกินแบบโอ้ยดูท่ายืนกินคุณแม่ สุดยอด กราบขอบพระคุณคุณแม่มากนะครับผม ขอให้คุณแม่หายวันหายคืนนะครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ที่เมตตาน้องมาตลอดเลยนะคะ ขอให้คุณแม่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะคะ มั่งมีสีสุขนะคะ คุณแม่จ๋า ลูกควานก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ